ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเมื่อเช้านี้ทีมงานเราขับรถไปทำธุระแถวแถวบ้านนาแสนบ้านโฮที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็ไปเจอกับกองขยะกองเบิ่มกองนี้ครับมีชาวบ้านเขาเอามากองไว้ตรงกลางถนนบริเวณปากทางเข้าบ้านโฮเลยครับคือดูแล้วนี่ชาวบ้านเขาน่าจะมีเจตนาดีนะครับเพราะว่าตรงนั้นนี่ถนนมันชำรุดเป็นหลุมก็เลยเอาทั้งกิ่งไม้ทางพร้าวดาดลังทั้งถังทั้งถุงพลาสติกมากองรวมกันไว้เพื่อปิดหลุมนะครับให้ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปมา ต้องระวังนะครับไม่ใช่ว่าต้องการที่จะประชดใครหรอกครับแต่ว่าอาจจะทนดูไม่ได้นะครับก็เอาพวกเศษไม้เศษขยะมากองไว้กลางถนนแบบนี้นะครับอาจจะดูไม่งามหน่อยแต่ว่าชาวบ้านอาจจะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแหละครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันไม่คุ้มเพราะว่าเส้นนี้นี่รถเยอะครับเป็นทางเข้าบ้านโฮทางเข้าเทศบาลเมืองทุ่งตำเสาด้วยไปสนามก็ไปวังพาไปตัดยางไปลักแทงปาล์มก็ได้ครับเส้นนี้เขาก็มีป้ายควบคุมน้ำหนักไม่ให้รถบรรทุกเกิน21ตันผ่านด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เส้นทางเข้าบ้านโฮถนนโฮหลายแห่งชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อหลายจุดครับก็อาจจะไม่สะดวกหน่อยนะครับปัญหาถนนทรุดถนนเป็น บ่อเป็นหลุมอะไรแบบนี้นะครับก็มีทุกแห่งแหละครับไม่ต้องไปโทษใครว่าใครครับรีบแก้ไขให้เร็วก็แล้วกันครับฝากเทศบาล เมืองทุ่งตำเสาด้วยนะครับ อยู่หน้าบ้านเลยครับเมื่อเช้าตอนไปถ่ายรถขยะก็ผ่านมาพอดีแม่พี่เก็บสักหน่อยก็ดีนะครับ
หัวมัน